สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรถเกี่ยว3อแล้วครับวันนี้เรามาเข็นขี้วัวนะครับนี่ครับ เราเอารถ6ล้อเรามาเข็นนะครับ ให้น้ามาตักให้นะครับ6810 ฟอร์ด 2 เพลา อย่างแรงครับดูครับ นี่ครับ โอเคเราเข็นไปแล้ว1เที่ยวครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ได้ไปประมาณ เป็นตัก ครับรถแรงครับรถแรง เราจะมาใส่ไร่ของเรานะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูตอนเราดั้มลงนะครับ ครับแรงมากครับแรงมาก6810 2 เพลา ตัวแวร์นะครับ ตัวแวร์ นี่เรารถ6ล้อของเรามาเข็นเองนะครับ นี่เราซื้อเขานะครับรถละ 2,000 นะครับรถละ 2,000 นี่ครับ ขี้วัวแท้ๆจากครับวัวนมครับ เป็นขี้วัวนมนะครับฝุ่นมากเลยครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับ แรงจัดครับแรงจัด เอาไปใส่ไร่มันนะครับดีมากเลยนะครับขี้วัวเนี่ยวัวนอนเกลือนนะครับ เราเอาไปใส่ไร่ของเราเองนะครับ6810นะครับ2 เพลาผ่านยังไง ดูแอร์เย็นแอร์เย็นเจี๊ยบครับ สอบถามหนะครับรถละ 2,000 นี่แพงหรือเปล่าครับ ขี้วัวหนักมากครับแล้วก็ฝุ่นมากครับ ฝุ่นตลบครับ เมื่อกี้ออกไม่ได้ครับหนักจัดต้องเอาโซ่ดึง เป็นไงครับฝุ่นจัดเลยครับวันนี้ ตักนิ่มๆครับแต่แรงมาก ฟอร์ด 6810 อีซูซุ135รถเราเองครับ แต่ให้น้ำมาตักให้ครับ เราไม่มีรถตัก เรามาซื้อเขาไว้ครับ เอาไปใส่เหล้าของเราเองนะครับรถละ 2,000 ครับ เขาบอกว่าใส่ได้เท่าไหร่ก็ใส่ไป แล้วแต่ความสามารถ แต่เราไปไม่ได้ครับติด นี่ครับแรงมากเลยนะครับ เที่ยวนี้ก็เหมือนเดิมครับต้องดึงออกครับติดแน่นอน น่าจะได้อีกประมาณ3เที่ยวนะครับ โอ้ตักได้เยอะมากเลยตัก ตลอด รถหนึ่งก็น่าจะไม่ตักไม่เกิน10 นาทีนะครับ ตักไวมากครับ ตักใหญ่ครับตักใหญ่ ตักใหญ่มากครับ โอ้เราน่าจะพอแค่นี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเที่ยวต่อไปนะครับเที่ยวนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวออกไม่ไหวครับ